ทำให้ใบไม้ปลิวไหว และเกิดเสียงแหลมสูงคล้ายเสียงกรีดร้อง เก่งกับต้นสะดุ้งสุดตัวก่อนจะหันไปมองรอบๆอย่างตื่นตระหนก ต้นคว้าแขนเก่งแล้วกระซิบเสียงสั่น เราควรกลับกันได้แล้ว เก่งพยักหน้าก่อนจะยัดรูปถ่ายใส่กระเป๋าแล้ว รีบเดินออกจากซอยให้เร็วที่สุด ขณะเดินออกมา เขารู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคน จ้องมองมาจากเงามืดในซอกหนึ่งของซอย แต่เมื่อหันไปดู กลับไม่พบอะไร เมื่อกลับมาถึงหอพัก เมย์ถามพวกเขาว่าพบอะไรบ้าง เก่งหยิบรูปถ่ายออกมาให้เธอดู เมย์รับไปดูอย่างระมัดระวัง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาด้วยสีหน้าซีดเผือด เธอกล่าวเสียงเบาว่า เราต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเธอแล้วล่ะ หลังจากที่เมย์เห็นรูปถ่ายของหญิงสาวในชุดนักศึกษา เธอก็เริ่มมีท่าทางเปลี่ยนไป สีหน้าของเธอดูเคร่งเครียดเหมือนมีบางอย่างอยู่ในใจ เก่งสังเกตเห็นแต่ก็ไม่ได้เอ่ยถาม เพราะคิดว่าเธอคงแค่กลัวเรื่องที่เกิดขึ้น ต้นเองก็ยังคงอยู่ในอาการหวาดหวั่น แต่ทั้งสามคนรู้ดีว่าพวกเขาไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้เป็นปริศนาต่อไปได้